เจ้ก้อย โซ้ยแหลกสวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ก้อยอยู่ที่ร้านมากินซูชิสาขาเลิงนกทาค่ะ เชฟกำลังปั้นซูชิแบบสดๆคำต่อคำค่ะ วันนี้เจ๊ก้อยขอจัดเต็มซูชิแบบจุกๆ100คำไปเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนคิดว่าเจ๊ก้อยจะทานหมดไหมจ๊ะ ไปเรามาเริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ โดยทางร้านมากินซูชิสาขาเลิงนกทา เขาจะมีบริการทั้งแบบอาลาคาร์ทและก็แบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ ซึ่งเมนูบุฟเฟ่ต์จะมีเฉพาะวันศุกร์ เสาร์ และก็อาทิตย์นะคะ บุฟเฟ่ต์จะมี 2 ราคาคือ 299 บาท แล้วก็ 599 บาท ไม่รวมเครื่องดื่มจ้า เจ๊ก้อยขอเลือกเป็นแบบราคา 299 บาท เพราะวันนี้ตั้งใจมาทานซูชิค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ และเมนูนี้ก็คือสลัดผักปูอัดจานยักษ์ค่ะ ต้องทานผักควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีจ้า เจ๊ก้อยต้องขอขอบคุณเชฟมากๆเลยนะคะ ที่ทำอาหารให้เจ๊ก้อยทานค่ะ เจ๊ก้อยแอบสั่งไปหลายเมนูเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้เชฟก็อยู่คนเดียวด้วย นี่แค่ซูชิจานแรกนะคะ ประมาณ 56 คำได้ค่ะ อร่อยและก็สดใหม่ทุกคำจริงๆค่ะ เมนูซูชิที่เจ๊ก้อยชอบมากๆก็จะเป็นปลาซาบะทั้งแบบย่าง แบบดอง ซูชิหน้ากุ้งอร่อยเต็มๆคำ หอยเชลล์ที่เนื้อนุ่มเด้งมากๆเลยล่ะค่ะ และก็ซูชิปลาทูน่าค่ะ อร่อยและไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ บางเมนูแปะแผ่นชีสกริลมาด้วย อร่อยฟินจริงๆค่ะ เวลาในการทานบุฟเฟ่ต์คือ 1 ชั่วโมงและ 45 นาทีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูของทานเล่นนะคะ เจ๊ก้อยสั่งเป็นนักเก็ตไก่แล้วก็ไก่คาราเกะค่ะ ต่อไปเป็นเมนูยำสาหร่ายและก็ไข่หวานย่างค่ะ และถัดมาก็คือปูอัดซาชิมิค่ะ เมนูข้าวที่ร้านเขาก็มีนะคะ เจ๊ก้อยขอสั่งเป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึเสิร์ฟแบบร้อนๆกรอบนอกนุ่มในค่ะ มาต่อกันเลยจ้า กับซูชิจานที่2ของเจ๊ก้อย จานนี้มีทั้งหมด 46 คำ รวม 2 จาน 100 คำพอดีนะคะ หากเพื่อนๆทุกคนแวะมาชมคลิปนี้เจ๊ก้อยรบกวนขอหัวใจ กดแชร์และก็กดติดตามช่องเจ๊ก้อยโซ้ยแหลกไว้ด้วยนะคะ หรือว่าหากเพื่อนๆนะคะ มีคำติชม สามารถคอมเมนต์บอกเจ๊ก้อยไว้ได้เลยจ้า เจ๊ก้อยสัญญาว่าจะตอบทุกคอมเมนต์และก็จะนำทุกคอมเมนต์ไปปรับปรุงใช้นะจ๊ะ เจ๊ก้อยขอแอบสั่งอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็คือเมนูข้าวหน้าไก่ทงคัตสึค่ะ เพราะว่าชอบของทอดกรอบๆค่ะ เห็นเจ๊ก้อยทานเยอะจุกๆแบบนี้แล้ว เจ๊ก้อยก็ดูแลสุขภาพเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายทุกๆเช้า ทานอาหารให้ครบ5หมู่ ดื่มน้ำได้เยอะในแต่ละวัน และก็ทานไฟเบอร์ก่อนนอนจ้า ใครอยากทานอาหารญี่ปุ่นราคาไม่แรง อย่าลืมแวะมาเลยนะคะ ที่ร้านมากินซูชิสาขาเลิงนกทา ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ วันนี้เจ๊ก้อยอิ่มอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงเจ๊ก้อยขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปในวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ